เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตีปะไปนะครับกับเกม Animal DNA Run ผสมสายพันธุ์สัตว์วิ่งแข่งขันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ เริ่มต้นจากเจ้าไดโนเสาร์อีกัวโนดอน โดยที่เรานั้นจะต้องทำการผสมสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถใหม่ๆ อย่างเช่นตอนนี้นี่ผสมเจ้า ฉลามเข้าไปเลยเพื่อนอุ้ย speed ลดลงแต่ว่าว่ายน้ำได้ดีขึ้นโอ้ยหัวเป็นฉลาม หน้าตาน่าเกลียดจริงๆ เอาละสำหรับตอนนี้ อุ้ยว่ายน้ำได้ดีโอ้ยนี่โอ้โห เปลี่ยนเป็นเจ้าไตรเซราทอปแบบสมบูรณ์ กลับมาเป็นอีกัวโนดอน โอ้โห เป็นไตรเซราทอปผสมฉลาม แล้วก็ไตรเซราทอปเต็มตัวเอ้ยทำลายก้อนหินผ่านแล้วเพื่อนอุ้ยเหมือนจะปลดล็อกเจ้าเทอราโนดอน เราจะผสมเจ้าไตรเซราทอปเพื่อเพิ่ม strength โอ้โห แล้วก็อุ้ยเปลี่ยนตัวเป็นฉลาม <laughs> แบบนี้ดีไหมนะผสมได้หลากหลายชิ้นส่วนชน อุ้ยปะทะพวกมนุษย์ ต้องว่ายน้ำเปลี่ยนเป็นฉลามก่อน ตรงนี้นี่ต้องบินข้ามเหว ว้าวโอ้โห โอ้โหนกยักษ์ มาว่ายน้ำกันต่อฉลามมีปีก ไตรเซราทอป มาทำลายก้อนหินผลักออกไปให้หมด โอเคเข้าเส้นชัยเจ้ากอริลล่า 16% คราวนี้นี่เจ้านกโอ้ ติดปีกครับผมผสมฉลามก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โหมั่วซั่วไปหมดแบบนี้ละกันมาเลยเพื่อนโอ้โหร่างกายโคตรมั่วครับผมนี่ลองสู้ดูสิอุ้ยบินข้ามได้ครับผม เจอพวกมนุษย์โอ้ย ก็ยังสามารถสู้ได้อยู่ เรียกได้ว่าผสม3สายพันธุ์ แล้วตัวนี้นี่ข้ามเหวได้ไหมเอ่ย ลองดูสิ อุ้ยบินข้ามได้โอ้ทุกอย่างสบาย ฉลามหัวไตรเซราทอปมีปีก ไปเลยเพื่อน หลบหน่อยเจ้าพวกมนุษย์เกะกะ เรียบร้อย 33% กอริลล่าฮีคราวนี้เป็นตัวอีกัวโนดอน แล้วก็มีปีกหัวไตรเซราทอปเหมือนเดิมก็เรียกได้ว่าวิ่งภาคพื้นดินได้ค่อนข้างจะดี บินข้ามเหวได้ไหมเอ่ยบินได้อยู่ อุ้ยแบกน้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็ปัดก้อนหิน ไม่จำเป็นเพื่อนบินข้ามไปเลยหลบไปซะเจ้ามนุษย์อุ้ยเลเวล6กลับมาเป็นเจ้าอีกัวโนดอนธรรมดา อุ้ยเดี๋ยวก่อน คราวนี้โอ้โหโอ้โห มีเจ้าเสือตะปบ ไทรเซราทอปมาแล้วเพื่อนหลบไป โอ้ยสองตัวเลยนะเพื่อน เฮ้ย เปลี่ยนเป็นเจ้าช้าง โอ้ยโจมตีมนุษย์แรงกว่าเดิม ทำไมมี DNA ของฉลามอยู่ตรงนี้ ไม่เอาหรอกคราวนี้เจ้านกยักษ์ไป ตัวเบลเลอร์เทอร์ครับผม เฮ้ยนกสายพันธุ์ใหม่ ว้าวอินทรี โอ้โหด่านนี้โคตรสั้น อินทรีหัวขาวอุ้ยครั้งนี้เหมือนจะเป็นการรวมร่างของเหล่าสัตว์ป่าครับผมนี่เจ้าเสือโคร่งหัวฉลามหรือจะเป็นเจ้าช้างหัวฉลาม <laughs> นี่ติดปีกนี่หัวเสือ <laughs> โคตรหาผม มั่วซั่วไปหมดไป โอ้โห กลับมาเป็นฉลามเดี๋ยวก่อน กอริลล่า มีแค่หัวปีนขึ้นได้หรือเปล่า พอได้อยู่เพื่อน แม่เป็นลิง ว่ายน้ำอย่างช้า เอาละสำหรับตอนนี้อาจจะลองดูซิ สู้กับมนุษย์ วิ่แรงอยู่ แรงของกอริลล่าวิยีราฟ 80% กอริลล่ามาละเพื่อนโอ้โหครึ่งหน้าเป็นกอริลล่าครึ่งหลังเป็นช้างครับผมหรือจะเป็นกอริลล่าหัวฉลามติดปีกเข้าไปนิดหนึ่งนี่เจ้ากอริลล่าหัวฉลามครับผม โอ้โหประหลาดสุดๆบินข้ามน้ำไปเลยสิ บินอย่างไวครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะทั้งบินได้ทั้งปีนป่ายได้ดี เอาละหลบทุกอย่าง เราผสมตัวออกมาได้ลงตัวละเพื่อน เข้าเส้นชัย ดูหน้ายีราฟ 100% ดูจากค่าพลังก็อุ้ยเพิ่มอะไรต่างๆมาเยอะมาละจ้าหูยสัตว์ประหลาดตอนนี้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเปลี่ยนเป็นเจ้า แม่ยีราฟไม่ทัน เดี๋ยวรอแบบตัวด้านหน้าก็ได้เพื่อน ยีราฟ โอ้โหเอากลับมาเป็นลิงอีก <laughs> เสือช้างโอ้โห บวกสเต็งเยอะๆยีราฟดูสิ <laughs> เฮ้ยช้างตัวยีราฟครับผมพลังน่าจะแข็งแกร่งเพิ่มปีเข้าไปอีกมาแล้วจ้า อินซี โอ้ย แม่อุตส่าห์เปลี่ยนร่างมาเยอะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นฉลามว่ายน้ำกันก่อน แล้วก็ ยีราฟกอริลล่า ดูสิ บินได้โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรประหลาดเอาละตอนนี้ แมงมุม 100% เราจะเอาเจ้ากอริลลาช้างมาแล้วจ้าหุย แมงมุม นักปีนป่าย เฮ้ยดูสิโอ้โหปีนอย่างไว แล้วก็เฮ้ย ฉลามตัวแมงมุมนี่มันปลามีขานี่หว่าเฮ้ยตัวต่อไปเพนกวินลองผสมนี่อุ้ยเจ้าเสือขาแมงมุมรู้สึกว่า เฮ้ยผสมได้ หลายชิ้นส่วนเกินไปเลยจ้า แม่มีทั้งเจ้ากอริลลาและก็แมงมุม อุ้ยปีนไวสุดๆนี่อะไรเอ่ยอุ้ยใยแมงมุม สงสัยจะต้องเป็นขาของเจ้าแมงมุมแม่ไปได้แบบสบายๆ หลบไป โชคดีมีพลังกอริลลาครับผม เฮ้ยตรงนี้ต้องบินนิดหน่อย ไม่งั้นไม่รอดปลดล็อกแล้วจ้าเพนกวิน 100% เจ้าเพนกวิน ทำอะไรได้เอ่ย อย่ามาเกะกะ ว่ายน้ำยังไวอุ้ยว่ายได้ไวกว่าเจ้าฉลาม หรือเปล่าเอ่ยบินแบบว่า เจ้าช้าง นี่อุ้ยบินหลบก้อนหินต่อไป วานเพชฌฆาตลองดูเจ้าเพนกวินหน่อยสิโอ้โหเป็นหัวแบบนี้ ผสานพลังแบบนี้เข้าไปละกันความแข็งแกร่งแทบไม่มีครับผม เพราะฉะนั้น อาศัยการบินหลบ ก้อนหินไม่ต้องไปผลักมัน เฮ้ยตรงนี้โอ้ยบินได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ข้ามต้นไม้ได้ครับผม ไม่ต้องไปสู้กับพวกมนุษย์ แม่เน้นการปีนอุ้ยตรงนี้นี่เน้นการว่ายน้ำแบบไกล เพราะฉะนั้นก็จัดไปเพื่อน อุ้ย เรียบร้อยนี่เพนกวินหัวแบบว่าหัวฉลาม skill การ swimming นี่สุดยอดโอ้โห ตอนนี้โอ้ยเดินแบบตุ้มเตี้ยม บินข้ามครับผม ทั้งว่ายน้ำทั้งอะไรต่างๆตรงนี้ถ้าไม่มีขาแมงมุมจะไม่สามารถผ่านได้ แล้วก็ปีนก้อนหินใช้ skill แมงมุมเนี่ยแหละ ยอดเยี่ยมสุดๆนี่มาดูความสามารถของเจ้าวานตัวใหม่วานเพชฌฆาต ว่ายโคตรไวครับผม ผสมเจ้าฉลามเข้าไปหน่อยสิ หัวฉลาม โอ้โห สองสายพันธุ์สุดแกร่ง เรียบร้อยต่อไปหมีขั้วโลกโอ้เป็นแบบนี้แล้วก็กอริลลาก็ได้ครับผมหรือจะติดขาแมงมุมเข้าไปก็สยองหน้าตาโคตรตลกวานเพชฌฆาตแม่ตัวเพนกวินผลักก้อนหินได้ไหมเอ่ย แทบไม่ขยับพลังนี่น้อยสุดๆและดูสิสู้กับมนุษย์ เลือดแทบไม่ลดโอ้ยลำบากแม่พลังไม่มีว่ายน้ำนี่เอาให้ว่ายเร็วกว่าเดิมอุ้ย นี่แหละอุ้ยว่ายทางไกลซะด้วย ตัวนี้ไวที่สุดแล้ว เย่เข้าเส้นชัย นี่หมีขาวโอ้ความสามารถในการว่ายน้ำก็เป็นเลิศ พละกำลังก็เอาเรื่อง ว่ายน้ำไปเพื่อน โอ้โหลองสู้กับมนุษย์ดูสิ เจ้ามนุษย์โดนซะเถอะ โอ้โห ตะปบทีเดียวตายครับผมเอ้ยใส่พลังฉลามเข้าไปนี่ ว่ายได้ดีขึ้น โอเคเข้าเส้นชัยไป เจ้าหมีขาวติดปีกวิ่จระเข้ไปเลยเพื่อนเจ้าจระเข้ ว่ายน้ำ <laughs> อย่างกับจิ้งจกโอ้โหพอเป็นจระเข้ที่ใส่หัวฉลาม โอ้โหอุตส่าห์เป็นจระเข้กับฉลามทำไมพลังบนบกมันน้อยเหลือเกินเส้นชัยแล้วจ้า กวาง 20% อีเจ้าจระเข้ <laughs> มีให้แบบ เปลี่ยนร่างอยู่เยอะจะเป็นตัวจระเข้แล้วก็ตัวที่แบบว่ากิงคองหรือจะเป็นหัวจระเข้ตัวช้างอะไรก็ว่ากันไปหรือจะเป็นเจ้าจระเข้หัวเสือ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าผสม DNA ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเพิ่มความสามารถในการวิ่งได้อย่างสุดแปลกกันเลยทีเดียวแม่สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกสนุกสุดแปลกมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ